อย่างที่บอกเลยนะคะว่าก็มี
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ
การถ่ายคลิปเอาไว้โดยที่พนักงาน
ผมปาเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ
เอ่อบขสเนี่ยเขาก็มีการถ่ายคลิปสวนกลับเหมือนกันน้องเขาบอกว่าไม่ต้องถ่ายค่ะ
วันนี้ผม อยู่กับเพื่อนของผมนะครับ ชื่อนัทนะครับ
ไม่ให้หนูไปก็ไม่ต้องถ่ายแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะ
เขาอยู่โรงเรียนเดียวกับผมนั่นแหละครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิว
หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลก็ทำเอา
ตัวกระบี่เจอรี่นะครับ ครั้งที่แล้วผมก็อัดคลิปนะครับสองคลิป
ในโลกโซเชียลเนี่ยเดือดกันมากเลยแห่มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็สงสารแล้วก็รุมถล่มพนักงาน
สองสองรอบ สองเกมนะครับ
ประจำรถทัวร์พร้อมชี้ช่องให้เรียกร้องเอาผิดกับพนักงานบริษัทรถทัวร์ล่าสุดนะฮะ
ชนะ แต่ อยู่ดีๆคลิปมันก็หายไปนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเพราะอะไรผมก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่นะครับ
สาวคนนี้นะคะก็ ได้โพสต์อีกครั้งว่าตอนนี้หนูได้ขึ้นรถเก้าเก้าเก้า ลงหล่มเก่าแล้วค่ะ
ผมจะพยายามดู
รถออกจากหมอชิตสองทุ่มค่ะหนึ่งทุ่มนะคะ
ไอตัวนี้เอาไว้นะครับ
ก็คือขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคนที่ช่วยแชร์นะคะ
เพื่อนผมก็เล่นกระบี่เจอรี่นะครับ
ทางด้านพนักงานบริษัทนี้อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเขาจะชี้แจงว่าอย่างไร
ตามที่เพื่อนผมได้บอกผมไว้แล้ว
อยากรู้มากพี่บุ๊ค
ตอนแรกผมก็นึกว่าไม่น่าจะใช่เพื่อนผมนะครับ
อ่าพนักงานบริษัทแห่งนี้ให้ข้อมูลว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีบาดแผลตามร่างกายคล้ายคนป่วย
แต่พอ ผมดูดีๆเพื่อนเพื่อนของผมบอกว่าจะเป็นกรอบทองครับ
เดินทางมาคนเดียวดูเหมือนไม่มีเรี่ยวมีแรง
ผมก็
จึงให้นั่งพัก
โอเค เพื่อนแน่นอนครับ
อ่ามันฟังดูนะ จึงให้นั่งพัก
ผมไม่ชวนผมมาหรอกครับ
เพื่อรอรถเที่ยวหน้าและผู้โดยสารบนรถเขากังวลเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ด้วยก็เลยอยากให้ผู้หญิงคนนี้นั่งรอดูอาการก่อน
เดี๋ยวทุกคนจะต้องดูนะครับ เดี๋ยวเพื่อนผมจะอึ้งนะครับ
แต่ทางบริษัทก็มีการสอบถามพนักงานขับรถอย่างละเอียดเพิ่มเติมต่อมา
จะอึ้งครับ
อ๋อหมายความว่าเขาดูท่าทางเหมือนคนป่วย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
นะครับ
ก็เลยกังวลใจว่าอ่าหมายถึงคนในรถเขาอาจจะกังวลใจว่าป่วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมจะยังไม่ออกนะครับ เหมือนเดิม
เออแบบว่าถ้าถ้าป่วยก็ไปทำไมไม่ตรวจวัดอุณหภูมิ
ก็คงวัดแล้วแล้วมันไม่ขึ้นมั้งแม่
อืม
เออ
ก็เขาคงวัดตั้งแต่ทางเข้าหมอชิตแล้ว
แต่ดูว่าจะป่วยเหรอดูว่าป่วยก็
คือเขาบอกว่าน้องคนนี้มีบาดแผลตามร่างกาย อาการคล้ายคนป่วย เราก็ไม่รู้ว่าอาการคล้ายคนป่วยของเขาหมายความว่าป่วยแบบไหน
ผม ตอนแรกว่าผมจะ
เออ
ทำอันนี้ให้ดู นะครับว่
The cat is on
น้องพิการใช่ไหม
า วิธีการ
แต่ถ้าเกิดน้องยิ่งพิการ
แก้ทางแมวขาวนะมันสบายมากนะ
เขามี
แต่พอดีว่าคลิปมันหายก็เลยไม่ได้อันนี้เลยนะครับ ไม่ได้รีวิวครับ ผม ผมว่า
เขาบอกว่ามาตรวจตาที่ศิริราช
ตอนนี้ผมต้องมาดูก่อนครับ
นี้มาเป็นเวลาประมาณเกือบสิบปีแล้วไม่เคยเจอ
ฝั่งนี้ไม่มีอะไร
อ๋อแล้วทีนี้
ตอนนี้ทอมน่าจะเคลียร์ของนะครับทอม
น้องเขาไม่โอเค
อย่างนี้ต้องเป็นงานแน่
เข้าใจแล้วทำไม
ได้เปิดตรงนี้ไหมไม่ได้เปิด
คือพนักงานต้องสอบถามก่อน
อืม
ว่าที่น้องเขาดูหมดเรี่ยวหมดแรงเพราะอะไร
ตรงนี้มันเป็นทริคอยู่นะครับเนี่ยต้องเปิดตรงนี้ครับถ้าเกิด
ไม่ ได้เกิดจากอาการเป็นไข้เป็นหวัด
ไม่เปิดมันก็จะไม่ติดเนาะ
ร่างกายที่ไม่
เดี๋ยวผมตามเพื่อนผมไปเลย
แล้วตั้งแต่ตอนซื้อตั๋ว
นะผมก็จะอัพ
ถ้าตอนซื้อตั๋วผ่านมันมันก็ต้องจับได้สิ
อัพ skill แบบนี้ไป
ใช่
ถูกหรือเปล่า ใช่ใช่
ก็แอบเข้าใจคนคือแพทว่าพี่คนขับคงน่าจะกดดันจากคน
คนบนรถ
คนบนรถ
แต่ว่ามาตรการมันไม่ใช่อย่างนี้มันมัน
มันไม่ใช่ใช้วิธีนี้
ตรงนี้จะเป็นห้องลับนะครับ
อันนี้มันทำให้เขารู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจ
เพื่อนผมน่าจะรู้แล้วครับ
ถูกแม่พูดถูกอันนี้มันทำให้เรารู้สึก
แต่ให้ผมดันเพื่อนผมดันชีสก่อน
น้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจริงๆอ่ะน้องเขาอ่ะน่าจะแบบที่เราไม่น่าจะต้องกลัวมันคือน่าจะมีอะไรอยู่ในใจอยู่แล้วบ้าง
แล้วผมจะ ออกรูที่สองนะ เพราะว่าถ้าเกิดออกรูนี้ก็
เจอแบบนี้ก็ดูหมิ่น
เข้าได้อีก
อืมคือเขามีความเป็นมนุษย์อะเนาะ
อ่ะ แล้วผมจะให้อันนี้ให้เพื่อนผม
คือบริษัททัวร์หรือบริษัทอะไรเงี้ย
อุ๊
มาตรการการวัดไข้วัดอะไรอ่ะถ้าเรามั่นใจว่าผู้โดยสารปลอดภัย
ผมรู้แล้วครับ
ที่พูดขึ้นมา
แมวน่าจะล่องหนอยู่นะครับ จริงด้วยนะครับ ได้ยินเสียงแล้วนี่ครับ
ในร่างกายเราต้องใช้ชีวิต
แป๊บหนีก่อน
ไม่ใช่บอกว่าไม่ต้องสู้ไม่ต้องไปคนทุกคนก็กลัวอย่างนี้ใช้คำพูดแบบ
อเนกประสงค์
โอ้นี่ครับ
สาขาไหนกันบ้างครับลองสำรวจกันนะครับปทุมธานีก็จะมีสาขาอุทยานวิทยาศาสตร์สาขาอุทยานวิทยาศาสตร์สอง
เขาเอา การ์ดตา ตีจนมึนมานะครับ
ส่วนที่สมุทรสาครนะครับมีสาขาเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัยสาขาบิ๊กซีมหาชัยสาขาเทสโก้โลตัสปทุมแดง
การ์ดตีจนมึน แล้วผมให้เพื่อนมาช่วยกันนะครับ
สาขาเทสโก้โลตัสมหาชัย
ดูซิว่าเพื่อนจะตอบโต้ยังไง
สาขาเทสโก้โลตัสมหาชัยสองนะครับ
เอาวิ่งมาแล้วครับโอ้โห
ทางนี้นะครับธนาคารกรุงเทพยังสามารถทำธุรกรรมทางการเงินผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆของธนาคารได้ตามปกติ
ดูครับ โอเค แล้วผมก็จะออกท่อไปก่อน
เช่นเครื่องบัวหลวง เอ ที เอ็ม เครื่องบัวหลวงรับฝากเงินสดอัตโนมัติหรือว่าซี
เพราะมันออกท่อไม่ได้มันเป็นการ์ดไทย
บี เอ็มนะครับบริการบัวหลวง iBanking
อืม
บัวหลวง iBanking นะครับแล้วก็บริการ
เออ
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพหรือว่า
เออ
Bangkok Bank
ตอนนี้เพื่อนผมก็
Mobile Banking รวมถึงใช้บริการสาขาอื่นพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งยังคงเปิดให้บริการตามปกติ
เอาแล้วนะครับไปครับ ผมก็จะดื่มน้ำยาไป
ภายใต้มาตรการป้องกันและการแพร่ระบาด
โอ้บ้า แมว
อย่างเคร่งครัดนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่บัวหลวงโทรหนึ่งสามสามสามหรือหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์สองหกสี่ห้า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 ครับ
เจ้าอยู่ไหน โอเคแมวขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะไปหาเพื่อนผมนะเพื่อไปดันชีส ตอนนี้ฝั่งเรายังไม่ได้ชีสสักก้อนเลยฮะ
ปัจจุบันนี้นะคะธุรกรรมทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นั้นสามารถที่จะใช้งานได้อย่างสะดวกปลอดภัยนะคะ
จากครั้งที่แล้วที่ผมก็นึกว่าแบบ
แล้วก็ลดระยะเวลาในการเดินทางได้นะคะ
เสียงมันจะชัดอะไรอย่างนี้แต่ พอผมลืมว่าแบบ
สามารถใช้งานได้ผ่าน M-Banking ของธนาคารกรุงเทพนะคะทีนี้เรามาดูกันบ้างค่ะ
ในเครื่องผมเนี่ยมันเปิดเสียงอันนี้มากฮะ
อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือการลดภาระให้กับผู้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะล่าสุดทางด้านของกยศค่ะออกแคมเปญนะคะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้กู้ลดดอกเบี้ยปรับนะคะ
ก็เลยไม่ได้ทำอะไรมาก โอเคฮะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เพื่อนผมก็
ค่ะ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาออกมาตรการชั่วคราวเพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระทางการเงินเป็นของขวัญปีใหม่แก่ผู้กู้ยืมเงินตั้งแต่วันที่
น่าจะเล่นเป็นนะ
หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงสามสิบมิถุนายน
โอเคฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อนผมเลย
รวมระยะเวลาหกเดือนนะคะ หนึ่งคือลดเบี้ยปรับ
ตอน
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กรณีชำระหนี้ปิดบัญชีค่ะ
ก็จะกินยาไปก่อน
สอง ลดเบี้ยปรับ
แมวนะผมไม่กลัวเลยครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้กู้ยืมเงินที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีที่ชำระหนี้ค้างทั้งหมดให้มีสถานะปกติ
นั่นตัวนี้ไม่เคยแพ้
สาม ลดเงินต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้กู้ยืมที่ไม่เคยผิดนัดชำระหนี้และชำระหนี้ปิด บัญชีในคราวเดียว
A mouse has been rescued.
นะ
สี่ ลดอัตราการคิดเบี้ยปรับเหลือ
ผมต้อง
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีสำหรับผู้กู้ยืมเงินที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีและไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดค่ะสามารถดูรายละเอียดช่องทางการชำระหนี้ได้นะคะที่ดับเบิลยูดับเบิลยู
โอเค โอเค เพื่อนผมก็เล่นเป็นอยู่นะครับ โอ้ถอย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 
ดับเบิลยูดอท ชิลเดรนโลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าตรวจสอบยอดชำระได้ที่แอปพลิเคชันกยศ Connect ค่ะสอบถามเพิ่มเติมไปได้นะคะที่
อืม
ไลน์ บัญชีทางการของกยศ ไลน์ Official Account กยศ
ตอนนี้แมวใกล้จะล้มแล้วนะ
นะคะ
ก็
หรือว่าโทรไปที่
ไปครับ
ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ แปด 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 นะคะ
A wedge of cheese has been pushed through.
ช่วง นี้นะครับมีของขวัญปีใหม่มาฝากกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้คนการส่งออกนอกเหนือจากเรื่องของแหล่งทุนแล้วความรู้นะครับในการที่จะทำตลาดในการปรับตัวรับกับต่างชาติเปลี่ยนแปลงไปภายใต้สถาบันโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า มาเราไปดูครับมาตรการของขวัญปีใหม่
มาก็ แป๊บ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากทางเอ็กซิมแบงค์กันครับ
เอ็กซิมแบงก์ออกมาตรการของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษ และบริการประกันการส่งออก เพื่อช่วยเสริมสภาพคล่องและบริหารความเสี่ยงให้ผู้ส่งออก
ตอนนี้ผมก็โดนจับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ให้เริ่มต้นหรือขยายธุรกิจการค้าระหว่างประเทศได้อย่างมั่นใจ
เราต้องดูว่า เพื่อนจะช่วยยังไงนะอืม
แม้อยู่ภาวะเศรษฐกิจโลกชะลอตัว
อืม
มาตรการด้านสินเชื่อ ผู้ประกอบการที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจส่งออก อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ต่อปีสาม
โอเคนะครับ
เดือนแรกวงเงินสูงสุด
ตรงนี้ผมก็จะดิ้นหลุดได้นะ
หนึ่งล้านบาทต่อรายพร้อมสินค้ำประกัน
เขาน่าจะยังไม่รู้นะครับ
ผู้ประกอบการเอส
ว่ามันต้องเปิดนะครับ
เอ็มอี อัตราดอกเบี้ย สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี
ชัวร์แล้วนะครับผมน่าจะหลุดแน่นอน
แปดล้านบาทต่อราย ของบสยพิเศษ ลดอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมการเกษตร และเทคโนโลยีชีวภาพ และกลุ่มอุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร
อ่าเพื่อนยกหมวกแล้วครับ ไม่ต้องยกหมวกหรอก เพื่อน
A wedge of cheese has been pushed through.
ยกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
การที่ยื่นขอรับบริการ หนึ่ง รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าวิเคราะห์ต้นทุนจำนวนสองรายต่อปีนะคะ
Get the cheese!
ตั้งแต่นี้ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โอ้กระทิง กระทิงก็เกิน
Retreat!
เตรียมตัวให้พร้อมรู้ทุกขั้นตอนหนึ่งร้อยสิบบาทกับทุกสัญญาณการลงทุนหุ้นทองกองทุน
ผมสงสารแมวมากเลยนะครับ
สถานการณ์สำคัญไว้ที่นี่ Investment Update
ผมสงสารมากเลยนะ
โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทุกวันพุธที่สองและศุกร์ที่สี่ของเดือนเรามาอัปเดตกันนะคะ
สงสารเกินละไปละ ไปละ ไป ตอนนี้เพื่อนผม ผมจะไม่ยอม อืม อุ๊ เพื่อนโดนละ
A mouse has been caught.
เพื่อนโดนละ แล้ว ผมแบบ เกินแล้ว ผมเบื่อละ
A mouse has been caught. A wedge of cheese has been pushed through.
สองหกเก้าหนึ่งสี่หนึ่ง การลงทุนกับการก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบเก้า ด้วย
อืม
โมบาย
ตอนนี้แมวก็ โอ้
ที่นี่ที่เดียว
นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้กันนะครับ ไม่ค่อยจะคิดเลยละ
Retreat!
พยายามใช้ได้ใหม่ลดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่ว
Help me!
ปิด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 ไปไปไป
Retreat! Retreat!
มันยังไม่เปิดนะเหรอฮะ แมวก็จะทำอะไรผมไม่ได้นะ ดันเพื่อนก็ไม่ยอมดันชี้กันสักทีเลย
Hold on! We can do this!
บอก
Retreat!
ผมบอกให้ถอยเขาก็ไม่ยอมถอยกันนะ อืม ตอนนี้ผมวิ่งแล้ว วิ่งครับ ไปครับ ไปช่วยเพื่อนก่อน โอเค ลงมาที่ทะเลสาบนะ ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันสามารถเติมอันนี้ได้ตรงนี้ครับ ช่วยเพื่อนดันก่อน ถึงตัวนี้จะดันชิดช้าแต่ดันกับเพื่อนก็เร็วได้ ใช้ได้อยู่นะ มันก็ไม่ต่างมันแค่
There's a crack in the wall.
โอเค ออก มา เดี๋ยว skill ไปก่อนนะ โอ้ล้ม เฮ้ย แต่ผมว่าผมน่าจะยังไม่ตายว่ะ สั่นกระดิ่งครับ โอเคนะแมวขึ้นไปข้างบนนะ ผมรู้มันมีทริคอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเขาจะตาบอดนะ แล้วผมก็จะออกไป ครับ ตรงนี้มันสามารถแลกของได้นะ ก็จริงแต่ดูครับ ลูกกอล์ฟมันจะสามารถแลกเป็นสิ่งนี้ได้ เจ๋งครับ
A mouse has been caught.
ทำไมพุทธ นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม นักเสียสละ ที่ไม่เคยรู้รู้สึกเสียใจมาก่อน โอเค ตอนนี้ผมก็ต้องขึ้นไปก่อน แอปเปิลนะครับ โอ้ ตอนนี้มันชุลมุนกันมากเลยนะ ผมโดนอะไรเนี่ยก็น่าจะนะ เกมค่อนข้างตึงนะ โอ้ เพื่อน พยายามที่จะช่วยนะ เพื่อนยกหมวกแล้วนะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉัน ได้ไหม
Keep hitting the wall.
นี่ไปทุบ
Keep hitting the wall.
ดูเพื่อนผมนะ เป็นทอมกากน่า จะเลเวลเท่าเพื่อนผมนะ
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rock.
ผมว่า เขาไม่ได้โหดอะไรมากนะ ก็แค่เขาอันนี้เฉยๆไปครับ ถ้าผมไปหาเพื่อนผมได้แล้วป่านนี้ผมแบบ ไปแล้วอะ วันนี้ผมว่าจะอัดสักคลิปเดียวนะ ผมกลัวมันจะหายอีกรอบนึงนะครับ โอ้ย โอ้โห กำแพงใกล้แตกแล้วนะครับ ครับ แป๊บ ทิม ทิม skill ทิมของกระบี่นะ ที่มันสร้าง damage ได้เนี่ย สามารถเจาะ นี้ได้นะครับ แพ้ ถ้าเพื่อนรีบทุบกว่านี้มันก็ชนะได้นะครับ เพราะเพื่อนอาจจะหมกมุ่นกับผมมากเกินไป ฮ่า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  ฝั่งผมถ้าเกิดฝั่งฝั่งแมวไม่เยอะกว่าผมผมก็ได้ เอ็ม วี พี นะครับ quest ผมก็ไม่ได้ก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับ แต่ผม ประเด็นก็คือผมขี้เกียจ เข้าใจนะครับ คลิปตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจเลยนะครับ ว่าทุกทำไมทุกคนถึงขี้เกียจทำคลิปกันนะครับ แต่พอมาทำวันนี้ก็รู้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ